เมื่อวันที่ 29 เมษายน ที่โรงแรมนาดี 10 จังหวัดขอนแก่น นายวิศักดิ์ วัฒนศัพท์ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นประธานในการแถลงข่าว การจัดเก็บข้อมูลเอทานอลในการจัดทำแผนลดการชดเชยน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีส่วนผสมของเชื้อเพลิงชีวภาพ เร่งเก็บข้อมูลเอทานอล เตรียมจัดสรุปประเมินสถานการณ์เชื้อเพลิงชีวภาพที่นำมาผสมในน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่ เพื่อขยายเวลาลดการชดเชยกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่จะต้องยกเลิกการอุดหนุนในปี 2565 ออกไปก่อน หลังจากประเมินผลกระทบจากการระบาดของโควิด สถานการณ์ราคาน้ำมันตลาดโลก และการเตรียมความพร้อมของภาคเกษตรที่ปลูกพืชพลังงาน ซึ่งตามกฎหมายจะต้องยกเลิกการชดเชยในเดือนกันยายน ปี 2565 แต่กฎหมายได้เปิดช่องไว้ว่าหากมีความจำเป็น หรือมีสถานการณ์ที่กระทบต่อความเดือดร้อนของประชาชน สามารถขยายระยะเวลาที่จะยกเลิกการชดเชยได้อีก 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ปี หรือสามารถเลื่อนแผนดังกล่าวไปได้ถึงปี 2569